เราได้รับของแล้วนะคะ เรากำลังจะมารีวิวนั่นเองนะคะ คือเราไม่มีอันบ่มีคนจับกล้องให้เลยค่ะ นี่นะคะ กิ่งตอนมะขามเทศนะคะ ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อุตส่าห์แบ่งปันเรานะคะ พี่แกบอกว่า อ่า เก็บตอนให้ออกรากนะคะ แกบอกว่าเอามาถึงแล้วปลูกเลยนะคะ วันพรุ่งนี้เราจะ วันจันทร์เนาะเราจะปลูกนะคะ แต่ขั้นตอนเก็บตอนนี้เก็บยังไงยังไม่เข้าใจเลยเนาะ หกกิ่งด้วยกันนะคะ รากเยอะดีนะคะ สวยงามนะคะ ขอบคุณนะคะ ต้องต้องเก็บไว้อย่างนี้เนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องแกะถุงยางออก ต้องแกะออกตอนเดียวคือตอนไปปลูกเนาะ การเข้าใจเอาเองของเรานะคะ <laughs> นะคะ สวยงามนะคะ เราจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ใกล้ๆองค์น้ำนะคะ เนาะ เป็นร่มนะคะ วันจันทร์เขาค่อยเสียวลงปลูกนะคะ ตอนปลูกค่อยแกะถุงยางออกเนาะค่ะ